สำหรับแนวคิดที่จะฝากให้รุ่นน้องๆ ถ้าคิดจะเป็นนักบริหารมืออาชีพ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องดูเป้าหมายของเรา ว่าเราจะพัฒนาอะไร ก็คือเราพัฒนาลูกๆนักเรียน ทำไงลูกๆนักเรียนถึงจะ เป็นคนดีคนเก่ง มีความสุข อย่าไปคิดว่าจะเป็นนักบริหารอยู่โรงเรียนขนาดใหญ่ ต้องคิดเสมอว่าเด็ก ของพวกเรานี่ เป็นเด็กที่ ต้องการ ต่อยอดพัฒนาศักยภาพให้เติมเต็มให้มากที่สุด เด็กอยู่ที่ไหนเสียงร้องไห้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา พัฒนาเติมเต็มให้กับเขา เด็กที่อยู่ ห่างไกล หรือว่าเด็กที่อยู่โรงเรียนขนาดเล็ก หรือเด็กที่อยู่ที่โรงเรียนขนาดใหญ่ ถ้าได้รับการพัฒนาเติมเต็มในจุดนี้ ก็ถือว่า เรา จะเป็นนักบริหารมืออาชีพได้ องค์ความรู้ต่างๆที่เราเรียนมาในด้านการบริหาร องค์ความรู้ต่างๆที่เรามีโอกาสได้ไปสัมผัสกับนักบริหารมืออาชีพต่างๆที่เขาสำเร็จแล้ว ก็นำมาพัฒนาเป็นกรอบแนวคิดในการปฏิบัติงานของเรา ถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงแล้วเนี่ย เชื่อมั่นว่าเราจะเป็นนัก บริหารที่เก่งแล้วก็มีคุณภาพในอนาคตได้ ก็ฝากความคิดไว้แค่นี้
ครับ ขอบคุณครับก็ ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการวรวิทย์บุญภูลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียน อนุบาลวานรนิวาสราชบำรุงนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้แนวทางในการ ปฏิบัตินะครับเกี่ยวกับกลยุทธ์ ทางการบริหารนะครับ สถานศึกษาเพื่อนำไปสู่ โรงเรียนคุณภาพในอนาคตนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับ
เรียนท่าน ผู้อำนวยการ ท่านวรวิทย์บุญภูลท่านรองผู้อำนวยการธนชาติจันทร์ภูมิ ท่านรองพิไลลักษณ์พรหมวังและท่านรองบายันภารเวศนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตยินดีต้อนรับนะครับ พี่เพื่อนน้องนะครับการบริหารการศึกษานะครับรุ่น ที่ยี่สิบสี่นะครับ ที่ ได้ให้เกียรตินะครับโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณครูณกมลวรรณนะครับสิริประวรฉัตรนะครับได้กล่าววัตถุประสงค์ในการ จัดโครงการในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณท่านสุธิรัตน์ยาทองชัยนะคะในนามผู้ร่วมคณะที่ออกศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะโครงการของนักศึกษาระดับปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษารุ่นที่ ยี่สิบสี่ นะคะวัตถุประสงค์ในการออกโครงการในครั้งนี้คือทาง นักศึกษาต้องการที่จะพัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนาทีมงานนะคะ ไปสู่หลักการของผู้บริหารมืออาชีพค่ะในส่วนของประเด็นในด้านหลังเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาทีมงาน ทางทีมงาน นักศึกษารุ่น ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง ก็มี มตินะคะที่จากการประชุมแล้วก็มีความชื่นชอบในหลักการบริหารของท่านผู้อำนวยการวรวิทย์บุญภูลนะคะ โรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราชบำรุงนะคะเพราะว่าเราสังเกตจาก ผลงานที่ท่านได้บริหารไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ จำนวนผู้เรียนข้าราชการครูที่ประสบผลสำเร็จในหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครูที่ก้าวสู่สายผู้บริหารนะคะซึ่งโอกาสสำคัญในครั้งนี้ทางคณะนักศึกษาจึงมีวัตถุประสงค์ต้องการที่จะ ขอแนวคิดนะคะแล้วก็แง่มุมในการบริหารที่จะมุ่งสู่ผู้บริหารมืออาชีพในช่วงที่เกิดการ พลิกผันนะคะในระบบการศึกษาไทยของเรานะคะแล้วก็อีกหนึ่งด้านก็ อยากทราบเกี่ยวกับกลยุทธ์นะคะทางการศึกษาเพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนในครั้งนี้นะคะเพราะว่านอกจากที่นักศึกษาจะเรียนกลยุทธ์จากผู้บริหารที่ประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็เรายังต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแผนกลยุทธ์ค่ะ ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตแนะนำนะคะนักศึกษาจากบริหาร รุ่นที่ ยี่สิบสี่ นะคะท่านแรกก็จะเป็นท่านสุธิรัตน์ยาทองชัยนะคะจากรุ่น ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะคะในลำดับต่อไปก็เป็นท่านอนุวัฒน์นะคะ คำลือชัยค่ะ <laughs> อันนี้มาจากอำเภอสว่างนะคะก็เป็นรุ่น ยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันนะคะลำดับต่อไปเป็น ท่านเอกพงศ์ศรีพรหมทัตนะคะอันนี้สกลเขตสามค่ะและลำดับถัดไปก็จะเป็นท่านปฏิพัฒน์นะคะ มา <laughs> อนุพงศ์นะคะอันนี้เป็นสกลเขตหนึ่งแล้วก็ท่านนิพนธ์เสนาพันธ์นะคะอันนี้มาจากอนุบาลโซ่ส่วนดิฉันนะคะนางสาวณกมลวรรณสิริปวรฉันจากโรงเรียนชุมชนไผ่ล้อมสังกัดสพปนครพนมเขตสองค่ะ โอกาสนี้ก็จะ ก็คงนำเรียนท่านผู้บริหารในเบื้องต้นเพียงเท่านี้ค่ะ
ก็ถือโอกาสต้อนรับ นักศึกษา บริหารเขาเรียกบริหารเพียวเนาะ รุ่นยี่สิบสี่ ทั้งทับหนึ่งแล้วก็ทับสอง ของ มหาลัยราชภัฏสกลนคร ก็ ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราชบำรุง ที่ทางคณะเรา ให้เกียรติกับโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสของพวกเราในวันนี้ ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ วรวิทย์บุญภูลครับ ไม่ได้เรียนราชภัฏเหมือนพวกเรา ผมเรียนมหาลัยรามคำแหงปริญญาโท จบที่นาแก เอกบริหารเหมือนกับพวกเรานี่แหละ มาดำรงตำแหน่งที่นี่ก็ตั้งปีหกสี่ อยู่ที่นี่ก็สามปีแล้วนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตแนะนำท่านรองทั้งสามท่าน เพื่อรู้จักคุ้นชินกัน จะได้มีปฏิสัมพันธ์ ท่านแรกนะครับ ท่านรองหนึ่งนะครับ ท่านรองที่รับผิดชอบงานวิชาการนะครับ ท่านรองธนาชาติจันทร์ปุ่มครับ ท่านที่สองท่านรองสองนะครับ รับผิดชอบงานบริหารงานบุคคลบุคคลนะครับ ท่านรองพิไลรัตน์พรหมวังครับ ท่านที่สามท่าน รองสาม รับผิดชอบงานบริหารทั่วไป ท่านรองบายันภารเวศ ส่วนผมเองก็รับผิดชอบงานบริหารงบประมาณ แลกเปลี่ยนถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันและกัน ไม่มีใครดีไปกว่าใคร ไม่มีใครเก่งไปกว่าใคร ถ้าเราเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะพัฒนาให้เขาเติมเต็มตามศักยภาพตามหลักสูตรที่เรา ตั้งเป้าไว้ ตามมาตรฐานการศึกษาที่เราตั้งเป้าไว้ มุ่งมั่นทำจริง ทำให้เกิดผลจริง นะครับ ตรงนั้นจะเป็นผู้บริหารมืออาชีพได้ ใช้ศาสตร์ ก็คือองค์ความรู้ที่เราเรียนอยู่นี้ แล้วก็ศิลปะ ที่เราไม่ได้เรียนไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียน แต่ว่าบางคนนะมีมีศิลปะที่จะใช้ได้ เพราะฉะนั้นในนักบริหารนี้จะต้องมีอยู่สองอย่าง ก็คือศาสตร์ แล้วก็ศิลป์ ใช้ศาสตร์และศิลป์ในการบริหารนะครับ คนที่เก่งทั้ง บู๊ และเก่งทั้งบุญ ความเชื่อมั่นในองค์กรก็คือหลักหลักแรกก็คือ คำว่าศาสตร์ เขาเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นผู้นำทางความคิดได้ จูงคนได้ มันถึงจะไปได้ พวกเราต้องเป็นผู้นำทางวิชาการ ถามอะไร ตอบได้ คุณครูปรึกษาอะไรตอบรู้เรื่อง นั่นแหละคือเขาจะศรัทธาเรา บางทีเนี่ยเราเข้าไปในโรงเรียนนี่ จะไปบอกอะไรเขามากมาย ถ้าเขาอยากสงสัยเขาจะถามเรา ถามแล้วก็ตอบไปทางหลักวิชาการให้ได้ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไปว่าพวกเราจะพัฒนาโรงเรียนนั้นได้ ต้องเชื่อมั่นในองค์กร เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของแต่ละคนเท่าเทียมกัน ไม่มีใครดีไปกว่าใครเก่งไปกว่าใคร ทุกคนสามารถที่จะพัฒนาได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ บู๊ การฝากเนื้อฝากตัวการพบปะผู้หลักผู้ใหญ่การพบปะปราชญ์ การพบปะผู้ที่สำเร็จมาก่อนเป็นสิ่งสำคัญที่นักบริหารทุกคนจะต้องเข้าให้ถึง บ่แม่นเข้า แบบ อ่า ภาษาบ้านเฮาเข้าเพราะกระจาบ่ได้นะ คือเข้าให้ถึงเข้าให้รู้ถึงแก่นลึกจิตใจว่าทำไมเขาถึงประสบผลสำเร็จ แล้วเข้าให้มากก็ไม่ได้บัดนี้ บ่แม่นจิตใจแปลกอยู่กับเจ้ากับนายหรอโรงเรียนบ่เข้าก็บ่ได้ อันนี้คือลักษณะของการบริหารการจัดการเพราะฉะนั้นเรื่องศาสตร์เรื่องศิลป์นี้ให้พวกเราได้ได้ไป ฉุกคิดแล้วก็วางกระบวนทัศน์ ในองค์ความคิดของพวกเราแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นรูปธรรมตัวนั้นไม่มีใครที่จะสามารถที่จะไปบอก กล่าวสอนได้แต่ว่าเรียนรู้ร่วมกันได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับ เวลาเราจะจบ กระบวนทัศน์ตรงนี้เนี่ยพวกเราจะเขียนอีกแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลากหลายความคิดเอามาปรับใช้นะครับที่จริงรองธนาชาติ รองบาหยันรองพี่ไลรัตน์กระบวนทัศน์ของท่านมีอยู่แล้ว นะครับมีอยู่แล้วเก่งทุกคนแต่ว่าก็ยอมรับกันทั้งสี่คนก็ยอมรับจอยความคิดกันระดมความคิดกัน บางทีก็ไม่ใช่ผอ.ถูกคนเดียว บางทีผอ.ก็ต้องอืมเธอก็คิดดีนะ โอเคเอาตามนั้น ประมาณนั้นนะครับ ส่วนกลยุทธ์ในการบริหารนะครับโรงเรียนพันพันเกือบพันห้า ครูเก้าสิบ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ การรักษาวัฒนธรรมองค์กร ส่วน หลักในการบริหารกลยุทธ์ พวกเธอต้องนึกภาพออก ว่าเราจะพัฒนาอะไร พัฒนาคุณภาพเด็ก ยึดอะไร ก็ยึดมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานของเรามีกี่ด้าน ไล่ออกมาให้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 ครบ ด้านผู้เรียนด้านครูด้านสถานศึกษา มีกี่ข้อ เมื่อยึดมาตรฐานเสร็จเรียบร้อยเราถึงไปลงสู่แผน แผนกลยุทธ์ แผนกลยุทธ์กำหนดกี่ปีล่ะ อย่างต่ำก็ห้าปีใช่ไหม ห้าปีไล่ออกมา ถ้าเราจะยึดแผนกลยุทธ์ห้าปีต้องวาง วางยังไงมันถึงจะสำเร็จ วางแบบไหนล่ะโดยหลักเขาก็วางแบบ สมาร์ท ใช่ไหม รู้จักไหม สมาร์ท SMART ก็คือหนึ่งมีเป้าชัดเจน สเปคนะ specific ตัว S ตัวแรก มีเป้า บางคนไม่วางเป้าไว้ว่าจะพัฒนาผู้เรียนให้ตรงมาตรฐานยังไง มันก็สเปะสปะ อันที่สองตัว M เขาเรียกว่า แผนที่ออกมาเนี่ยมันต้องวัดได้ สามารถวัดได้ measurable ใช่ไหม ถ้าทำออกมาแล้วมันวัดอะไรไม่ได้เลย ตอบคำอะไรไม่ได้ ตอบโจทย์ไม่ได้ ในหลักทางวิทยาศาสตร์ ในหลักทางทฤษฎีเหตุผล ตรงนั้นก็ไม่มีประโยชน์ เป็นหลักคิดนะ ตัว A ใช่ไหม เขาเรียกว่า achievable ทำอะไรจะต้องคิดว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ต้องตอบตัวตอบตรงนั้นให้ได้ เวลาเราจะทำแผน ตัว R คืออะไร ไม่ใช่เพ้อฝันนะ เขาเรียกว่า reality ใช่ไหม อย่าไปเพ้อ อย่าไปฝันนะ ต้องว่ามันเป็นจริงได้ จับต้องได้ เป็นรูปธรรมได้ ลงสู่ผู้เรียนได้ สุดท้ายก็คือ timely timely คืออะไร ก็คือกำหนดเวลาชัดเจนว่าจะทำอะไรอย่างไง ปีที่หนึ่งทำอะไร วางเป้าไว้เท่าไหร่ ปีที่สอง ปีที่สาม ปีที่สี่ ปีที่ห้าประเมินแผนพัฒน์อีกทีนึง ก็ได้เป็นทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์สำหรับน้องๆนักศึกษาปริญญาโทบริหารการศึกษา ก็ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวรวิทย์บุญพูนนะคะที่ท่านได้ให้ทั้งแนวปฏิบัติแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบุคลากรแล้วก็กระบวนการในการบริหารการศึกษาอย่างมีคุณภาพนะคะซึ่งวันนี้คณะนักศึกษาบริหารการศึกษาสาขาก็ได้ส่งมาเพื่อให้เราได้มาศึกษาสำหรับผู้ที่ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่งและในวันนี้เราก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งวิชาการวิชาคนนำไปปรับประยุกต์ใช้ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านวรวิทย์แล้วก็คณะผู้บริหารนะคะ